ก็เป็นเรื่องที่ เป็นปกติของกระบวนการยุติธรรมนะครับ แต่ก่อนจะท่านจะสั่ง ท่านก็ให้โอกาสทางผู้ต้องหา ซึ่งได้ขอความเป็นธรรมหลังจากที่ท่านได้เดินทางกลับมายังประเทศไทย การขอความเป็นธรรมดังกล่าวเนี่ยมีหลายประเด็นอย่างที่ผมได้เคยเรียนไปแล้วแต่ผมไม่ได้ลงรายละเอียดนั้นเนี่ยนะครับ บัดนี้ต่อไปเนี่ยก็คงจะสามารถเปิดเผยรายละเอียดได้แล้วแต่ก็คงไม่ใช่วันนี้นะครับ คือการขอความเป็นธรรมของเราเนี่ยเราตั้งข้อสังเกตแล้วก็ข้อพิรุธของพยานหลักฐาน รวมถึงพยานบุคคล รวมถึงการรวบรวมพยานหลักฐานของพนักงานสอบสวน และการสั่งของพนักงานอัยการในยุคหรือในสมัยของอดีตอัยการสูงสุด เมื่อปี 2559 ซึ่งปีพ.ศ. ดังกล่าวเนี่ยเป็นอยู่ในยุคสมัยใดท่านก็ไปตรวจสอบเองนะครับ เอาแหละนั่นคือการดำเนินการของอัยการท่านเดิมอัยการท่านใหม่ท่านก็ให้ความเป็นธรรม คือให้สอบเพิ่มเติม สุดท้ายท่านก็มีความเห็นให้สั่งฟ้อง ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ ในฐานะผู้ต้องหานะครับเราก็ต้อง ดำเนินการตามสิทธิของเราที่เราจะมีต่อไปในคดีอาญานะครับจะเป็นเรื่องใดนั้นจะดำเนินการใดนั้นเนี่ยณวันนี้ผมยังไม่สามารถที่จะบอกล่วงหน้าได้นะครับ ก็ไม่เป็นไรครับณเวลานี้ผมเชื่อว่าท่านทักษิณชินวัตรเอง ท่านก็พร้อมที่จะเข้าพิสูจน์ตัวเองพิสูจน์ความบริสุทธิ์ในกระบวนการยุติธรรม พิสูจน์สิ่งที่ท่านพูดว่าท่าน มีเจตนาหรือไม่มีเจตนากล่าวพาดพิงถึงสถาบันอย่างไร และก็เป็นหน้าที่ของฝ่ายจำเลยนะครับซึ่งเราจะต้อง หักล้างพยานหลักฐานซึ่งเราจะต้องทำให้เห็นว่าการสั่งฟ้องของอัยการสูงสุดท่านอำนาจนี้เนี่ยนะครับไม่สมเหตุสมผลอย่างไร นะครับนั่นคือหน้าที่ของเราในอนาคตแต่ณวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับสำนักงานอัยการ ที่ ได้ให้โอกาสท่านทักษิณนะครับในฐานะผู้ต้องหา ได้พักรักษาตัวเนื่องจากท่านมีอาการติดเชื้อไวรัสโควิด -19 นะครับซึ่งก็เป็นเรื่องที่ต้องขอบคุณมาเนื่องจากว่า สิทธินี้ในการขอเลื่อนนี้เนี่ยไม่ใช่สิทธิพิเศษอะไร เป็นสิทธิปกติตามกระบวนการ ของผู้ต้องหาซึ่งหลายเคสก็เป็นอย่างนี้ครับแต่แต่ละเคสก็จะมีสาเหตุแตกต่างกันไป ดังนั้นสาเหตุของท่านที่ป่วยเนี่ยเขาเรียกว่าสาเหตุที่ไม่อาจก้าวล่วงได้ แล้วก็การป่วยนี้ก็มีใบรับรองแพทย์อย่างชัดเจนนะครับก็ถือว่ารับทราบทั่วๆกันแล้วนะครับ
สังคมตั้งข้อสงสัยว่าการป่วยของคุณทักษิณชินวัตรทำไมเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 28 ที่ผ่านมาใบรับรองแพทย์ลงวันที่ 28 ธันวาคม
คืออย่างนี้ครับความสงสัยของหลายคนเนี่ยก็ห้ามกันไม่ได้ แต่ความสงสัยก็ไม่ใช่ข้อเท็จจริงที่ จะนำมาพิสูจน์หรือจะให้ผมตอบนะครับผมขออนุญาตที่จะตอบท่านสื่อมวลชนอย่างนี้ครับว่าเรื่องความสงสัยผมก็ถือว่าเป็นความสงสัยของแต่ละท่านไป แต่ข้อเท็จจริงที่ผมนำเสนอต่อคณะทีมทำงานของอัยการและอธิบดีอัยการคดีอาญานั้นเนี่ย คือความจริงที่ปรากฏตามเอกสารจากสถาบันการทางการแพทย์ หรือโรงพยาบาลที่มีแพทย์ที่มีใบอนุญาตรับรองแล้ว นะครับการตรวจก็เป็นการตรวจอย่างถูกต้องนะครับข้อสงสัยหรือความประจวบเหมาะหรือห้วงเวลาอย่างใดอย่างนั้นเนี่ย ผมก็ให้คิดง่ายๆครับว่า อยู่ๆวันหนึ่งเราตื่นขึ้นมาแล้วปวดหัว เป็นไข้ท่านรู้ไหมครับว่าท่านจะต้องเป็นวันนั้น เรื่องนี้มันห้ามไม่ได้และมันบอกไม่ได้ล่วงหน้า และอย่างหนึ่งนะครับที่สามารถที่จะคิดได้ตามผมได้ก็คือว่า ก่อนหน้านั้นเนี่ยวันที่ 25 ท่านไปภารกิจที่ นครราชสีมา ท่านได้พบคนจำนวนมากนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่า ท่านจะติดเชื้อในเวลานั้นหรือไม่หลังจากนั้นท่านก็มีอาการพอท่านมีอาการท่านก็ไปพบแพทย์เท่านั้นเองครับนี่คือความเป็นจริงครับผม
อาการของคุณทักษิณตอนนี้เนี่ยเป็นระดับไหนคะ จะต้องรักษาตัวอยู่ในบ้านหรือว่าจำเป็นที่จะต้องเข้าพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลมีแพทย์คอยเช็คอาการอย่างละเอียด
ถ้าคำถามนี้ได้ยินออกไมค์แล้วนะครับก็คือผมตอบได้เลยนะครับว่า อาการอยู่ระดับไหนเนี่ย คือณเมื่อวานนี้คืออาการท่านมีไข้38องศา เจ็บคอนะครับและผลตรวจก็อย่างที่ปรากฏ แต่ณวันนี้ผมยังไม่ได้พบท่าน นะครับและเมื่อคืนก็ไม่ได้อยู่ใกล้ชิดท่าน ดังนั้นอาการที่ท่านรักษาหรือท่านดำรงชีวิตอยู่อย่างไรเนี่ยผมก็คิดว่าเหมือนคนไข้ที่เป็นอาการไข้ทั่วๆไป หลายคนอาจจะเคยเป็นโควิดมาแล้วหรือหลายคนอาจจะไม่เคยเป็น ผมก็เคยเป็นมาแล้วดังนั้นผมบอกได้เลยว่าช่วงเป็นโควิดเนี่ย ก็เนื้อตัวร้อนนะครับแล้วก็ต้องรักษาตัวพักผ่อนเยอะๆดื่มน้ำเยอะๆ กินยาตามแพทย์สั่งดูอาการตามไปน่าเท่านี้ฮะ
ด้วยประวัติของคุณทักษิณเนี่ยค่ะ ก่อนหน้านี้เนี่ยเคยป่วยหนักมากเลยตอนอยู่ที่ต่างประเทศ มีอาการติดโควิด แล้วก็ตอนที่รักษาที่โรงพยาบาลที่โรงพยาบาลตำรวจ ก็มีอาการมาต่อเนื่องเลย รอบนี้จะเป็นหนักเหมือนตอนนั้นไหมคะ
ขอบคุณครับคืออาการป่วยของท่านตอนที่อยู่ต่างประเทศป่วยโควิดเนี่ยที่นักทางสื่อมวลชนถามว่าหนักเนี่ยนะครับอันนี้จริงครับ และการที่ท่านจะเป็นอีกครั้งเนี่ย ก็ไม่ใช่เรื่องผิดปกติในทางการแพทย์นะครับหลายคนเป็นหลายครั้งได้ ดังนั้นในครั้งนี้จะหนักหรือไม่เนี่ยก็ต้องดูอาการต่อไปเพราะหมอบอกว่าให้สังเกตอาการ7วัน นะครับหลังจาก7วันท่านจะมีเอฟเฟกต์หรือมีผลข้างเคียงอะไรอย่างไรเนี่ยผมตอบไม่ได้นะครับก็ ผมก็ในฐานะที่ใกล้ชิดท่านก็อยากให้ท่านหายป่วยเร็วๆครับและประชาชนหลายคนก็คงอย่างนั้น
แต่ณวันนี้เนี่ยอยู่บ้านใช่ไหมคะ
ท่านพักรักษาตัวที่ไหนนะครับพี่น้องสื่อมวลชน ถามว่าอยู่ที่ไหนท่านอยู่บ้านพักอาศัยของท่าน ผมไม่รู้จักชื่อบ้านครับบ้านพักของท่าน
แสดงว่าถ้าอยู่ในรักษาตัวอยู่ที่บ้านแสดงว่าอาการก็ไม่ได้ หนักไม่ได้อะไร
อย่างนี้ครับ อาการป่วยทางโควิดปัจจุบันเนี่ยมันไม่เหมือนระยะแรกๆเมื่อ 2-3 ปีที่แล้ว ที่จะต้องอยู่ห้องกักเชื้อกันโรคแล้วก็ห้ามคนใกล้ชิดตอนนี้มียาทั้งวัคซีนอะไรต่างๆเนี่ยการที่แพทย์อนุญาตให้อยู่ที่บ้านได้เนี่ยนะครับ ผมวัคซีนอะไรต่างๆเนี่ยการที่แพทย์อนุญาตให้อยู่ที่บ้านได้เนี่ยนะครับ ผมก็ตอบอย่างที่ผมเข้าใจนะครับ ตอบสั้นๆว่า เป็นเรื่องที่ท่านจะต้องดูแล ห่างจากผู้คน จึงเป็นเหตุผลที่ท่านไม่สามารถมาวันนี้ได้ ถ้าท่านมาวันนี้หลายคนก็อาจจะติดเชื้อนะครับและท่านก็ยังมีอาการไข้อันนี้เป็นเรื่องปกติจริงๆครับขอให้เห็นใจว่า คนป่วยทุกคนเนี่ยนะครับอยากพักผ่อนทั้งนั้น นะครับ
วันที่ 18เนี่ยค่ะ วันที่ 18
18 มิถุนาใช่ไหมครับ
ท่านจะมาได้
18 มิถุนา67นะครับเป็นวันที่ท่านอัยการเนี่ย อนุญาตให้เลื่อนไปหลังจากเมื่อวานเนี่ยผมได้ยื่นหนังสือขอเลื่อน นะครับก็ถือว่าเป็นอย่างที่ผมบอกฮะก็ขอบคุณทางอัยการนะครับแล้ว18 มาได้หรือไม่ที่ถามนะครับ ผมตอบแบบว่าท่านมีหน้าที่ต้องมา ส่วนจะมาได้หรือไม่ได้ วันที่ 18 ดูกันครับ นะครับและท่านต้องมีหน้าที่ต้องมาเพราะท่านมีเงื่อนไขในการประกันตัว นะครับส่วนจะเกิดอะไรขึ้นหรือมาได้ไม่ได้เนี่ยขอให้ถึงวันนั้นนะครับ
ใบรับรองแพทย์ที่ออกมานี่จาก หน่วยงานราชการหรือว่า
ผมตอบอย่างนี้นะครับผมขออนุญาตที่จะ ไม่เปิดเผย สถาบันทางการแพทย์แต่เป็นแพทย์ที่มีใบอนุญาต ให้ประกอบ โรคศิลป์นะครับและก็เป็นสถาบันที่ได้รับความเชื่อถือ ดังนั้น ถ้าพนักงานอัยการท่านไม่เชื่อ หรือหลายครั้งเวลาเราไปเลื่อนผมเป็นทนายมาจะ30 ปีแล้วเนี่ย ถ้าหากยื่นใบรับรองแพทย์เนี่ย ส่วนใหญ่ศาลก็เชื่อศาลก็ให้ความเคารพ นะครับ เนื่องจากว่า ไม่มีแพทย์คนใดหรอกครับ ที่จะรับรองเรื่องเท็จนะครับดังนั้นผมเชื่อว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่ต้องสงสัยอะไรกันแล้วนะครับ
แพทย์เจ้าของไข้ของคุณทักษิณเนี่ยค่ะเป็นแพทย์ที่เคยรักษาประจำของคุณทักษิณเลยหรือว่า เป็นแพทย์ที่
อย่างนี้ได้ไหมครับ
ตรวจรักษาตอนอยู่โรงพยาบาลตำรวจ
ประเด็น ผมให้ความเคารพสื่อมวลชนทุกท่านที่อยากจะมีคำถามนะครับแต่ถ้าเรื่อง ที่นอกจากประเด็นที่วันนี้แล้วเนี่ยผมขอตอบเท่านี้ เพราะมันจะเป็นการตอบและไปก้าวล่วง โรงพยาบาลเขาหรือสถาบันการแพทย์นะครับผมขออนุญาตตอบเท่านี้ เนื่องจากมันเป็นรายละเอียดที่ผมไม่สามารถที่จะให้ข้อมูลได้
ท่านทนายในส่วนของพยานหลักฐานนะคะที่บอกว่ารู้สึกสงสัยในช่วงของพยานหลักฐาน
นะครับ
ทนายจะยื่นในวันที่ 18 นี้หรือว่าจะเป็นข้อต่อสู้ในช่วงศาลคะ
อ๋อคำถามที่ถามว่าสงสัยในพยานหลักฐานของทางพนักงานสอบสวนนะครับ
ใช่ค่ะ
อย่างนี้ครับ มีหลายประเด็นที่เราต่อสู้และขอความเป็นธรรม เช่นยกตัวอย่างก็ได้นะครับ เรื่องของคลิปวิดีโอที่นำมากล่าวหาเนี่ย เราเห็นว่าไม่ใช่คลิปวิดีโอต้นฉบับ เราเห็นว่าไม่ใช่คลิปวิดีโอที่ท่านได้ให้สัมภาษณ์ณวันนั้นที่กล่าวหาท่านจริงๆเราเชื่อว่าและเรามีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ว่าเป็นการตัดต่อ นี่คือสิ่งแรกนี่คือพยานหลักฐานที่นำมากล่าวหา ถ้าอัยการตอบคำถามนี้ไม่ได้ต่อศาล ในอนาคตที่จะต้องไปสู้กันในศาล เนี่ย ท่านต้องรับผิดชอบนะฮะ และประการต่อมา คลิปหรือพยานหลักฐานที่ผู้ใดเอามายื่นให้ก็คือทหารเป็นคนมาแจ้งข้อกล่าวหา มาแจ้งความขอโทษนะครับผมไม่ได้โทษทหารทุกคนนะฮะ ผมถามคนบุคคลที่มากล่าวหาหรือคนที่กล่าวหาเป็นอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นตำรวจในขณะนั้นเนี่ย พวกท่านจะรับผิดชอบต่อพยานหลักฐานที่เป็นเท็จอย่างไร ผมถามคำนี้ฮะถามดังๆเลย อายุความไม่หมดแน่นอนครับ ดังนั้นเราไปสู้กันในศาล
คือถ้ากับทนายมั่นใจว่าพยานหลักฐานในส่วนของทหารนี่เป็นพยานหลักฐานเท็จ
ผมไม่ได้บอกว่าผมมั่นใจ ผมบอกว่าผลการตรวจพิสูจน์ที่เราพยายามพิสูจน์ให้ศาลให้ อัยการได้ตรวจสอบเนี่ย เราเชื่อว่ามันเป็นเท็จ นะครับและเป็นคลิปที่ตัดต่อไม่ใช่คลิปต้นฉบับ ฟังให้ชัดๆนะฮะ ผมไม่มีสิทธิ์ที่จะไปชี้ขาดว่าคลิปนั้นคือคลิปปลอม ถ้าหากพิสูจน์แล้วมันเป็นเท็จแล้วมันปลอมแล้วมันตัดต่อแล้วนำมากล่าวหาท่านทักษิณชินวัตร ซึ่งเป็นลูกความผมเนี่ย ถามว่าคนเหล่านั้นจะรับผิดชอบอย่างไร
แสดงว่าทนายมีคลิปตัวเต็มเพื่อเอามาโต้แย้งใช่ไหมคะในวันที่
เท่านี้เอง
18
คือคลิปเต็มไม่เต็มเนี่ยนะครับ ดีครับคำถามนี้ ถามว่าพนักงานสอบสวนหรือคนกล่าวหาหาได้ไหมครับคลิปต้นฉบับ ถ้าหาคลิปต้นฉบับหรือหลักฐานที่จะพิสูจน์การกระทำความผิดของคนเนี่ยท่านอย่าพิสูจน์ความผิดอย่างเดียวนะฮะต้องพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของเขาด้วย เรากำลังบอกว่าความบริสุทธิ์ของเราคือคุณต้องหาคลิปต้นฉบับคลิปที่ถูกต้องมาสิ เพราะเราเชื่อว่าและเรามีหลักฐานว่าคือการตัดต่อ ถ้าคุณจะบอกว่าไม่ใช่การตัดต่อคุณต้องเอาพิสูจน์ว่าต้นฉบับคืออะไร คิดง่ายๆครับตรรกะมีเท่านี้เอง
ในส่วนของอัยการนี่ท่านก็ว่า
พยานหลักฐานที่เป็นคลิปต้นฉบับอะครับพี่ที่บอกว่าเป็นคลิปที่ทางพนักงานสอบสวนใช้ในการส่งฟ้องเนี่ยครับพี่ท้ายตรงของหลักฐานเนี่ยมีการเซ็นรับรองโดยผู้ที่มาแจ้งความหรือผู้ที่นำพยานหลักฐานนี้มาไหมฮะ
ครับ ผมเชื่อว่ามันเป็นกระบวนการของการสอบสวนครับการลงลายมือชื่อรับรองว่าส่งพยานหลักฐานต่อพนักงานสอบสวนแล้วก็ผู้กล่าวหาก็รับรองไว้ก็เป็นเรื่องปกติครับ การรับรองนั่นแหละมันจะส่งผลอะไรในอนาคตผมตอบผมไม่อยากตอบ ผมถามว่าท่านจะรับผิดชอบอย่างไรแค่นั้นเอง นะครับ ผมตั้งข้อสังเกตเพิ่มเติม ที่จริงมีรายละเอียดเยอะแต่ผมขอไม่ลงรายละเอียดเพราะจะกระทบต่อรูปคดี ข้อสังเกตเพิ่มเติมสุดท้ายที่ผมจะตั้งข้อสังเกตต่อสื่อมวลชนนะครับ ในเมื่อท่านบอกว่าเป็นการสัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนเกาหลีณวันเวลานอ ท่านได้แสวงหาหรือเรียกหรือมีการไปสอบสวนนอกราชอาณาจักรหรือไม่ว่าใครเป็นคนให้สัมภาษณ์หรือใครเป็นคนสัมภาษณ์ สำนักข่าวมันหาไม่ยากครับ และตัวปัจจุบันเขาก็ยังดำเนินการอยู่ดำเนินกิจการอยู่ และถามว่าท่านได้แสวงหาไหม พวกท่านได้พยายามหรือไม่ เอาล่ะครับผมก็ตั้งข้อสังเกตเท่านี้
ถ้าหลักฐาน
พี่คะหลังจากเนี้ยค่ะ
นำไปสู้ต่อในชั้นศาล
กระบวนการเข้าสู่ศาลแล้ว
ทีละท่านนะครับ
กระบวนการเข้าสู่ศาลแล้วค่ะแนวทางการต่อสู้ของเราจะไปยังไงต่อคะณจาก
ให้ถึงเวลานั้นนะครับในฐานะ ที่เป็นทนาย ฝ่ายผู้ถูกกล่าวหาฐานะจำเลยเนี่ยนะครับ เราเตรียมพยานหลักฐานไว้ค่อนข้างที่ จะสมบูรณ์นะครับสมบูรณ์ในส่วนของเรานะครับ ส่วนของอัยการเราก็ต้องไปพิสูจน์กันในศาล ซึ่งก็เราก็เห็นว่ามันมีไม่กี่อย่าง สิ่งที่เป็นพยานวัตถุก็คือคลิปที่ดึงมาจากระบบอินเทอร์เน็ต แล้วกล่าวหาว่าท่านเป็นคนรู้เห็นในการนำเข้า ข้อหานี้ก็ไม่สมเหตุสมผลละแต่ไม่เป็นไรครับในเมื่ออำนาจรัฐโดยพนักงานอัยการและพนักงานสอบสวนเนี่ยตั้งข้อกล่าวหามาอย่างนี้เราก็มีหน้าที่ในการที่จะแก้ข้อกล่าวหาและพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของเรานะครับท่านก็พิสูจน์แล้วกันว่าท่านนำเข้ายังไง ท่านจะพิสูจน์ให้ได้นะครับ
หากถูกนำตัวยื่นฟ้องเตรียมความพร้อมในเรื่องการประกันตัวไว้
เตรียมครับการประกันตัวหรือปล่อยชั่วคราวเป็นเรื่องแรกที่ทางทนายจะต้องทำ และเราก็ต้องขอปล่อยชั่วคราวแน่นอนส่วนหลักทรัพย์ที่ขอใช้ ผมเชื่อว่าศาลก็คงเรียกตามมาตรฐานของคดีทั่วๆไป ซึ่งมีข้อบังคับ หรือแนวทางของประธานศาลฎีกาอยู่แล้วนะครับ
มีความกังวลใจไหมคะว่าโดยปกติแล้วผู้ต้องหาในคดีมาตรา 112 ส่วนใหญ่จะไม่ได้รับให้การประกันตัวหรือปล่อยตัวชั่วคราวในศาลชั้นต้น
ขออนุญาตตอบในฐานะทนาย
แต่กรณีคุณทักษิณ
ต่อคำถามที่ว่ามีความกังวลใจหรือไม่ ผมเห็นหลักฐาน และเห็นข้อกล่าวหา รวมถึงเหตุผล ในการสั่งฟ้อง ผมไม่กังวลครับ แต่ ในเมื่อ อัยการสูงสุดมีคำสั่งฟ้องเราก็ต้องใช้สิทธิ์ของเราไปจากนี้เราทำอะไรได้เราก็ต้องทำเท่านั้นเองครับ
แสดงว่าทนายค่อนข้างมีความมั่นใจว่าพยานหลักฐานของเราในการโต้แย้งในวันที่ 18 เนี่ยหรือหักล้างในวันที่ 18 เนี่ยจะสามารถนำไปสู่การประกันตัว ซึ่งแตกต่างจากคดีมาตรา 112 คนอื่นๆ หรือว่าแกนนำกิจกรรมใช่ไหมคะ
คืออย่างนี้ครับวันที่18คือวันฟ้องถ้าหากว่าวันนั้นต้องฟ้องนะครับ ก็ต้องนำตัวท่านไปฟ้องแล้วก็เราก็ยื่นประกันตัววันนั้นจะไม่มีการพิสูจน์ทราบต่อพยานหลักฐานอะไรหรอกครับมันเป็นเบื้องต้นในการรับฟ้อง แล้วก็ผู้จำเลยก็ขอใช้สิทธิ์ในการปล่อยชั่วคราวท่านก็พิจารณาคำร้องปล่อยชั่วคราวเท่านั้น ส่วนกระบวนการหลังจากนั้นก็จะเป็นการนัดตรวจพยานหลักฐานแล้วก็นัดสืบพยานซึ่งก็มีกระบวนการอีกยาวนะครับแต่ถามว่าโดยรวมของคดีเนี่ยเราก็เตรียมพร้อมอยู่แล้วครับ
สรุปว่าในส่วนของอัยการนี่ทางทีมทนายนี่หมดแล้วใช่ไหมที่ว่าเพราะอัยการบอกเปิดช่องให้สามารถยื่น ร้องขอเป็นธรรมความเป็นธรรม
อันนี้ผมไม่สามารถตอบได้ในเวลานี้เราต้องไปพิจารณาครับว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้างเราต่อสู้ตามกระบวนการยุติธรรมอย่างไรได้บ้างเราก็ทำตามนั้นครับ
แต่มีแนวคิดใช่ไหมครับว่าอาจจะร้องขอความเป็นธรรม
ไม่ทราบครับ ยังไม่ทราบเนื่องจากว่าผมคิดคนเดียวไม่ได้ จะต้องมีการปรึกษาจะต้องมีการคุยกับท่านคุยกับทีมนะครับ ก็มีหลายอย่างครับ ไ
ทนายครับเมื่อเช้าก่อนมาที่อัยการสูงสุดฟังคำสั่งคดีได้เจอได้คุยกับคุณทักษิณบ้างไหมครับ
ม่ได้เจอครับท่านป่วยครับ
ได้คุยกับคุณทักษิณล่าสุดเมื่อไหร่ครับ
เมื่อวานนี้ครับ
เรื่องคดีนี้คุณทักษิณสั่งอย่างไรบ้างฮะกับเรื่องการฟังคำสั่งคดีวันนี้
ผมไม่มีข้อมูลว่าท่านสั่งอย่างไรบ้างผมแค่คุยว่าท่านป่วยแล้วผมรับใบรับรองแพทย์อย่างไรผมมีเท่านี้ฮะ
อาการของคุณทักษิณที่เจอเมื่อวานเป็นเช่นใดบ้างครับ
ผมไม่ได้เจอครับผมคุยสาย
น้ำเสียงเป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อท่านเสียงแหบครับผมตอบได้เท่านี้นะฮะท่านเสียงแหบ
ที่ไม่อยากจะถามนิดนึงค่ะคือก่อนหน้านี้ก็ได้ถามคุณทักษิณเกี่ยวกับคดีที่จะ มาอัยการวันนี้นะเจ้าตัวก็ดูไม่ได้กังวลหรือว่าก็ตอบไปว่าคือถ้าเกิดให้มาก็ต้องมาแต่ถ้าเกิดหลังจากนี้ไปเนี่ยเจ้าตัวไม่ได้กังวลอะไรเลยก็จะต้องมาด้วยตัวเอง
คือท่านด้วยความเคารพนะครับท่านก็อายุตอนนี้74ย่าง75ท่านเป็นนายกรัฐมนตรีมาอย่างน้อยก็หลายปีท่านผ่านประสบการณ์ความรู้มา ผ่านขั้นตอนอะไรมาหลายคนหลายคนก็เป็นเหมือนกันครับผ่านประสบการณ์มาบางทีเจอสถานการณ์อะไรอ่ะ เมื่อท่านมีความมั่นใจในตัวท่านเองเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ดีถูกไหมครับ ดังนั้นความกังวลของท่านเนี่ยท่านจะมีมากน้อยแค่ไหนเนี่ย ผมไม่เคยเรียนถามท่าน นะครับเรามีหน้าที่อย่างไรเราก็ทำตรงนั้น ดังนั้นผมตอบว่าเรื่องการต่อสู้คดีอาญาเนี่ยก็เป็น หลักกระบวนการปกติในคดีอาญานะครับเป็นกระบวนการยุติธรรมครับและการต่อสู้ก็มีทั้ง3ศาล นะครับก็ว่ากันไปในอนาคต
ทนายครับขอย้อนถามไปตอนในชั้นสอบสวนของคดีนี้สิฮะหน่อยสิครับเมื่อตอนนั้นเนี่ยในชั้นสอบสวนคุณทักษิณได้ให้การอย่างไรกับพนักงานสอบสวนปอทบ้างในความผิดเรื่องมาตรา112ที่เกาหลีใต้
ตอบแบบให้เกียรตินะครับท่านให้การปฏิเสธ
ปฏิเสธ
แต่ผมไม่ลงรายละเอียด
ครับครับ
นะครับ ตอบแบบนี้เลยฮะขออนุญาตนะครับเพราะผมลงรายละเอียดที่จะชี้แจงสื่อมวลชนไม่ได้
ครับ
ระหว่างนี้จนถึงวันที่ 18 ที่อัยการสูงสุดจะนัดคุณทักษิณมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยค่ะทนายในฐานะที่เป็นทนายเนี่ยจะให้คำแนะนำหรือว่าจะบอกคุณทักษิณไหมคะว่าถ้าเกิดอยากจะไปลงพื้นที่หรือจะไปที่ไหนเนี่ยคือควรจะลดหรือว่ายังไปได้ปกติ
เรื่องนั้นเป็นดุลพินิจของท่านครับเราในฐานะทนายความเนี่ยเราก็ดูเพียงแต่ว่าท่านจะผิดเงื่อนไขหรือไม่ในการพักโทษเท่านั้นเอง นะครับ ถ้าสิ่งใดมันจะเข้าข่ายหรือ สุ่มเสี่ยงเราก็ให้ความเห็นถ้าท่านถามนะครับ ถ้าท่านรู้อยู่แล้วท่านก็มีดุลพินิจอยู่แล้วเนี่ยก็ท่านก็ไม่ถาม
แต่ไม่ได้กังวลใช่ไหมว่าคนจะมาเปรียบเทียบว่าแบบไปลงไปนั่นไปนี่ไปได้แล้วพอนัดมาศาลแล้วมาไม่ได้
อย่างนี้ครับสังคมเนี่ย เปรียบเทียบสังคมเอาไปยื่นเรียกร้องสังคมมาตรวจสอบหรือสังคมจะ หรือใครจะไปออกรายการใดเนี่ยแล้วก็พูดสิ่งนั้นสิ่งนี้ไปก็ฟังฮะก็รับฟัง ก็เป็นความเห็น หรือเป็นดราม่าก็ว่ากันไป แต่ข้อเท็จจริงและความจริงเนี่ยและกระบวนการของยุติธรรมเนี่ยมันก็ดำเนินการไปตามขั้นตอนผมถึงไม่อยากให้หลายคนเนี่ย
ทนาย
ฟังแล้วให้มีสติให้มีวิจารณญาณนะฮะ แต่ผมไม่ใช้สิทธิ์ไปฟ้องใครอะไรยังไงเพราะว่า เราดูแล้วเราไม่จำเป็นต้องทำอย่างนั้นละ
ทนายครับหลักของการต่อสู้คดี112และทางความผิดพรบเรื่องของคอมพิวเตอร์ในคดีนี้เนี่ยทางทนายและคุณทักษิณจะมีหลักอะไรในการต่อสู้คดีในชั้นศาลบ้าง
อย่างที่ผมเรียนนะครับเป็นรายละเอียดจริงๆและเรื่องนี้มีทางเทคนิคเยอะ และเราก็ชี้ข้อพิรุธ ให้อัยการสูงสุดฟังแล้วเห็นแล้วท่านไม่เห็นด้วยกับเราท่านก็สั่งฟ้อง ดังนั้นเราก็มีสิทธิ์ในการไปต่อสู้ท่านเองทีนี้รายละเอียดเนี่ย ขอให้พี่น้องสื่อมวลชนและสังคมติดตามนะครับว่าเวลาเราสู้คดีเนี่ยเราสู้อย่างไร เราเอาอะไรไปทำลายน้ำหนักหรือเราเอาอะไรบ้างที่ไปคัดค้าน พยานหลักฐานของฝ่ายโจทก์ นั่นคือหน้าที่ของจำเลย นะครับผมขออนุญาตที่จะไม่พูดเรื่องนี้ณเวลานี้นะครับ
ที่บอกว่าไม่หนักใจแปลว่าเห็นฟ้องของอัยการสูงสุดแล้วใช่ไหม
ยังไม่เห็นฟ้องครับเพราะ
ไม่เห็นคำฟ้อง
คำฟ้องเราจะเห็นได้ต่อเมื่อวันที่ท่านไปยื่นฟ้องและท่านมอบให้ทางจำเลยเท่านั้นเอง
อ๋อแล้ววันนี้ก็ยังไม่ทราบเหตุผลว่าทำไมเขาถึงสั่งฟ้อง
ไม่ทราบครับไม่ทราบเหตุผลว่า เหตุผลในการสั่งฟ้องคืออะไรและเราก็อยากฟังเหตุผลครับ แต่ส่วนใหญ่ที่ฟังดูเนี่ยไม่มีเหตุผลครับ หรือเหตุผลสั้นๆอาจผมขอเปลี่ยนคำพูดนะครับ อาจจะไปกระทบกับท่านอัยการสูงสุดไม่ใช่ท่านไม่มีเหตุผลแต่ท่านอาจจะไม่ได้ให้เหตุผลที่อธิบายยืดยาว นะครับก็เป็นอำนาจของท่าน
พี่วิจักร แล้ววันนี้ในส่วนของทนายความเองอะค่ะ จะต้องมีการไปเซ็นอะไรรับทราบคำสั่งฟ้องหรือว่าอะไรแทนคุณทักษิณได้ไหมคะ
ผมรับทราบคำนัดแล้วครับเป็นวันที่18มิถุนายน 67
หมายถึงว่าต้องเซ็นอะไรในเอกสาร
เซ็นแล้วครับผมเซ็นเรียบร้อยแล้วครับดำเนินการเรียบร้อยนะครับโอเคนะครับ
พี่วิทยานิดนึงเมื่อวานเนี้ยคือช่วงเวลากี่โมงคะถึงท่านทักษิณถึงตัดสินใจว่าไม่สามารถมาได้
ผม
ตอนช่วงเย็นนี่เพราะว่าเมื่อวานตอนข่าวออกก็มาตอนช่วงค่ำๆแล้ว
ผมมายื่นหนังสือช่วงบ่ายแต่การตัดสินใจหรือไม่อย่างไรเนี่ย
พี่วิทยามาตอนกี่โมงคะเมื่อวาน
อันนี้ผมไม่ทราบ ผมมา ช่วงบ่ายๆก่อนจะปิดราชการครับ
4 โมง
ครับประมาณนั้นนะครับ
ทราบเรื่องว่าติดโควิดตั้งแต่กี่โมงคะ ท่านโทรมาแจ้ง
ผมขอตอบเท่านี้นะฮะขออนุญาตจริงๆนะครับเพราะว่าผมว่าสาระสำคัญในวันนี้เนี่ยเรามาทราบว่าท่านอัยการสูงสุดสั่งอย่างไร และผมขอเลื่อนเมื่อวานได้เลื่อนหรือไม่ก็ชี้แจงให้พี่น้องสื่อมวลชนทราบแล้วนะครับ ท่านใดมีประเด็นอื่นนอกจากนี้ไหมครับ
พี่บัญญัติครับทำไมถึงเป็นวันที่25ทำไมถึงเลื่อนเป็นวันที่25ท่านบอกว่าเอาให้วันที่18
อ๋อการขอของผมเนี่ยวันที่25เนี่ยผมเป็นทนายความใช่ไหมครับและท่านเป็นผู้ต้องหาเราก็ดูแล้วว่าวันที่เราสะดวกวันไหน แค่นั้นเองครับส่วนท่านจะให้25ตามที่เราขอหรือไม่ก็ท่านก็ตอบมาแล้วว่าท่านขอให้18ก็ยินดีครับ
ซึ่งก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร
ไม่มีปัญหาครับ <laughs> ไม่มีปัญหาครับเพราะว่าปัญหาที่เราเสนอไปเนี่ยก็ไม่ได้รับการพิจารณา
ตามหลักการวันที่ 18 จะเลื่อนไปอีกไม่ได้แล้วใช่ไหมคะ
อย่างนี้ครับการเลื่อนได้ไม่ได้เนี่ยเป็นอำนาจของอัยการที่ท่านจะพิจารณา ถ้าเราไม่ขอเลื่อนท่านก็ไม่ต้องพิจารณาว่าเลื่อนหรือไม่เลื่อน ถ้าเราขอเลื่อนท่านก็ต้องพิจารณา
แต่เรายังมีสิทธิ์ขอเลื่อนได้อีกไหมคะ
ดังนั้นเนี่ย การมีสิทธิ์ขอเลื่อนหรือไม่มันอยู่ที่ในอนาคตครับ ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
แต่วันที่ 18 คุณทักษิณก็จะแข็งแรงมา
มีสิทธิ์ต้องมา
อย่างนี้ครับ สุดท้ายผมขอตอบสุดท้ายนะครับท่านทักษิณไม่เคยคิดที่จะไม่เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเพราะกล่าวหาท่านท่านก็ยินดีที่จะพิสูจน์ตัวเอง ท่านพร้อม ที่จะเดินเข้าสู่กระบวนการ ที่ผ่านมาท่านก็ทำอย่างนั้น
ค่ะ
เพียงแต่ว่าเหตุการณ์หลายอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเรื่องในอดีตผมไม่ขอพูดแต่ณครั้งนี้เนี่ย ท่านพร้อมที่จะเข้าสู่กระบวนการ ข้อพิสูจน์ อย่างที่บอกครับตามหลักการทางรัฐธรรมนูญก็ดีหลักการทางสิทธิมนุษยชนก็ดีหรือปฏิญญาสากลว่าด้วยเรื่องสิทธิทางการเมืองก็ดีสิทธิของประชาชนก็ดีเนี่ย เขาสันนิษฐานว่า เมื่อศาลยังไม่พิพากษาถึงที่สุดก็ถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์เท่านี้เองฮะ ดังนั้นท่านยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่นะครับ
จะมี